คอหวยแห่ส่องเลขที่บ้านผึ้งหลวงทำรังในตู้เสื้อผ้าแม่ที่เสียชีวิต ลูกเชื่อมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีผึ้งหลวงไปทำรังในตู้เสื้อผ้านะคะ ชาวบ้านเชื่อมาให้โชคนะคะ มีผึ้งหลวงนะคะไปทำรังที่บ้านเลขที่สามซอยเพียรเหรียญรักษาตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีผึ้งหลวงบินมาทำรังอยู่ภายในตู้เสื้อผ้าของแม่เจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ โดยเชื่อว่าแม่จะนำโชคดีมาให้นะคะ เลยเตรียมที่จะซื้อเลขที่บ้านนะคะ เผื่อจะโชคดีในงวดนี้นะคะ โดยบริเวณบ้านหลังดังกล่าวนะคะ เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง เป็นลักษณะบ้านไม้โบราณ ซึ่งนายสมศักดิ์แถวปาอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ อายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน เปิดเผยว่าบ้านหลังดังกล่าว พ่อแม่ของเขาสร้างมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว และเมื่อตอนที่ตนเองยังเล็ก เคยมีตัวต่อมาทำรัง ขนาดใหญ่ไว้ด้วย แต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายคนในบ้านจนกระทั่งทิ้งร้างไปเองนะคะ ซึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ ได้มีฝนตกหนักแล้วก็เกิดฟ้าผ่าในตลาดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ ได้มีฝูงผึ้ง จำนวนหนึ่งบินมาที่บ้านของเขานะคะ และก็บินเข้าไปเกาะอยู่ในตู้เสื้อผ้าของแม่เขานะคะ สักพักก็บินหายไปหมด ต่อมาช่วงเวลาเดียวกันคือเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีฝูงผึ้งนะคะ บินมาเกาะที่ตู้เสื้อผ้าเดิมนะคะจำนวนมาก เขาจึงถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นฝูงผึ้งดังกล่าวก็ค่อยๆไต่หายเข้าไปในตู้เสื้อผ้าจนเกือบหมด คงเหลือมีบางตัวที่บินวนเวียนอยู่หน้าตู้ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าฝูงผึ้งนะคะ ไม่มีท่าทีดุร้ายเลย เขาบอกว่าขนาดเขาเดินเข้าไปใกล้ๆก็ไม่ต่อยหรือทำอันตรายแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เยอะขนาดนี้เลยนะคะ เป็นฝูงเยอะมากเลยนะคะ คุณสมพงษ์ยังกล่าวอีกว่า เขาเชื่อว่าฝูงผึ้งดังกล่าวอาจจะตกใจเสียงฟ้าผ่าหรือไม่ก็ฟ้าอาจจะผ่าต้นไม้ตนตรงที่ฝูงผึ้งทำรังอยู่ก็เป็นได้ จึงแตกกระจายแล้วก็บินหนีแล้วมาพบกับบ้านของตนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ภายในบ้านก็เย็นสบาย จึงบินมาหลบภัยหรืออาจจะมาทำรังอยู่ในนี้ ซึ่งถ้าหากผึ้งเหล่านี้จะทำรังตนก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะตู้เสื้อผ้านี้เป็นของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว ภายในตู้ก็เก็บเสื้อผ้าของแม่บางส่วนไว้ แต่ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าหากไม่ทำอันตรายหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนในบ้านตนก็จะให้อยู่ ได้จนกว่าจะบินหนีหรือทิ้งรังไปเอง โดยส่วนตัวนะคะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าคุณแม่ของเขาอาจจะนำโชคมาให้ โดยงวดนี้เขาจะเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังจากชาวบ้านทราบสักข่าวนะคะ ว่ามีผึ้งมาทำรังภายในบ้านภายในตู้เสื้อผ้า ของคุณพงศักดิ์นี่นะคะ ก็ได้มีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาขอดู รวมทั้งสอบถามเลขที่บ้านเพื่อนำไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เพราะโบราณเชื่อว่าหากผึ้งมาทำรังในบ้านไหนนะคะ บ้านนั้นจะมีแต่ความโชคดี ส่วนตัวเลขที่ชาวบ้านนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้นั่นก็คือ เลขที่บ้านแล้วก็รวมทั้งเลขสามเจ็ดอายุของเจ้าของบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่ฝูงผึ้งบินมาที่บ้านคือเวลา สิบสี่นาฬิกาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ สามเจ็ดนะคะ บ้านเลขที่ ของคุณพงศักดิ์คือบ้านเลขที่สามนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าของบ้านอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ฝูงผึ้งบินมาเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ นี่เลยนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ